เจ็ด นิ้วนะคะ คันนี้นะคะจะมีทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังให้ด้วยนะคะ อ่า เรามาดูที่กล้องหลังกันนะคะ กล้องหลังนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย มีกล้องหลังให้ด้วยคันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ กับแอมสามเหลี่ยมออโต้นะคะ วันนี้นะคะ แอมจะพามาดูรถนะ Honda City 1.5 SV ปี สองพันสิบแปด นะคะ อ่า ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ อ่า รถคันนี้นะคะมาดูกันเลยนะคะ ว่าคันนี้มีอะไรกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะตกแต่งกระจังหน้านะคะ แบบรังผึ้งนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับนะคะ ไฟนะคะ อ่า ฮาโลเจนนะคะ พร้อมกับ แอล อี ดี Light Guiding นะคะ ตรงนี้ และไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ อ่า มาที่ล้อกันนะคะ ล้อคันนี้นะคะ มาด้วยล้อแม็กนะคะ ขอบ สิบหก นะคะ คันนี้ ส่วนตรงนี้นะคะ จะเป็นนะคะ อ่า ไฟนะคะ ไฟเลี้ยวด้านข้างจะติดอยู่ที่กระจกนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็น Smart Keyless นะคะ ตรงนี้เราไม่ต้องกดกุญแจสามารถสัมผัสนะคะ แล้วมันก็จะเปิดได้เลย อ่ะ มาดูข้างในกันบ้างว่ามีอะไรนะคะ ข้างในของคันนี้นะคะ ตกแต่งมาด้วยเบาะหนังนะคะ ตัดด้วยขอบด้ายแดงนะคะ อ่า มีไฟตรงเท้าด้วยนะคะ คันนี้แต่งไฟตรงเท้ามาสวยมากๆนะคะ สีฟ้านะคะ ตรงนี้ เริ่มกันที่คอนโซลก่อนนะคะ คอนโซลคันนี้นะคะ คอนโซลสีดำแบบ piano black นะคะ แล้วตัวนี้นะคะ มาตรวัดนะคะ แบบเรืองแสง เลขไมล์คันนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรค่ะ ถือว่าไมล์น้อย ไมล์น้อยมากๆนะคะ คันนี้เนาะ แล้วตรงนี้นะคะ จะเป็นที่พับกระจกนะคะ แบบไฟฟ้าเนาะ แล้วตรงนี้ก็สามารถปรับกระจกได้นะคะ แบบไฟฟ้าแบบอัตโนมัติเนาะ ตรงนี้ ส่วนพวงมาลัยนะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ตรงนี้จะเป็นปุ่มควบคุมเครื่องเสียงนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นปุ่มโทรออกรับสายเนาะ เชื่อมต่อบลูทูธ ส่วนปุ่มตรงนี้นะคะ จะเป็น cruise control นะคะ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ส่วนตรงนี้นะคะ เป็นอ่า paddle shift เกียร์ เจ็ด ระบบค่ะ เราสามารถปรับเกียร์ตรงนี้ที่มือได้นะคะ ส่วนรถคันนี้นะคะ จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ตรงนี้จะเป็นที่วางแก้วน้ำนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับช่องนะคะ เชื่อมพอร์ตต่างๆนะคะ ตรงนี้นะคะ ระบบปรับแอร์อัตโนมัตินะคะอ่าตรงนี้จะเป็นระบบปรับอุณหภูมิ ส่วนปุ่มตรงสองตรงนี้นะคะ จะเป็นปุ่มไล่ฝ้านะคะ มาพร้อมกับนะคะ หน้าจอสัมผัสเจ็ดนิ้วนะคะ คันนี้นะคะจะมีทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังให้ด้วยนะคะ อ่า เรามาดูที่กล้องหลังกันนะคะ กล้องหลังนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย มีกล้องหลังให้ด้วยคันนี้นะคะ ตรงนี้นะคะสามารถปรับได้หลายมุมนะคะ มีสามมุมอ่าส่วนตรงนี้จะเป็นปุ่มมองต่ำนะคะ ก็ดูนะคะ เผื่อว่าเราจะเหยียบอะไรหรือเปล่านะคะ อ่า ส่วนตรงนี้จะเป็นที่เก็บของนะคะ อ่า ก่อนที่จะไปดูข้างหลังกันนะคะ คันนี้นะคะ มีอ่าปุ่มอีคอนให้ด้วยนะคะ ตรงนี้คือปุ่มพวกปรับประหยัดพลังงาน ประหยัดเชื้อเพลิงนะคะ คันนี้นะคะ ก็เป็นรถคันหนึ่งเลยที่ประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ ด้านหลังของคันนี้นะคะ เบาะหลังคันนี้มันจะพับไม่ได้นะคะ เพราะว่า อ่า Honda City เนาะ เป็นแบบรถนะคะ สี่ประตู ส่วนด้านหลังของคันนี้นะคะ มาพร้อมกับสปอยเลอร์นะคะ คันนี้นะคะจะมีสเกิร์ตให้รอบคันเลยแต่งมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ส่วนที่เก็บสัมภาระนะคะ ตรงนี้ถือว่ากว้างมากๆนะคะ เก็บได้เยอะเลยทีเดียว ส่วนด้านล่างนะคะ ก็จะมี อ่าชุดแม่แรงนะคะ แล้วก็ล้ออะไหล่นะคะ ยังอยู่ครบนะตรงนี้ ไฟตรงท้ายตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะตรงสปอยเลอร์ตรงนี้นะคะ จะมีไฟเบรกให้ด้วยค่ะ ตรงนี้ถือว่าสวยมาก แล้วก็คันนี้นะคะ รุ่น เอส วี นะคะ ก็จะเป็นเสาอากาศแบบครีบฉลามนะคะ ค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิว Honda City หนึ่งจุดห้า SV ตัวรองท็อปคันนี้นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะ อ่าสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ให้ติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง ห้า แปด หนึ่ง หก เจ็ด หก นะคะ หรือใช้เบอร์นี้แอดไลน์ได้เลยนะคะ เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าอยากดูรถรุ่นอื่นๆนะคะอ่าสำหรับร้านเรานะคะ ตั้งอยู่ที่นะคะ สามเหลี่ยมออโต้ขอนแก่นนะคะ เส้นถนนมาริวันนะคะ ทางไปชุมแพเนาะ อยู่ติดกับสี่แยกเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากเข้ามาดูรถที่ร้านนะคะ มันได้ยินปะ ค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิว Honda City หนึ่งจุดห้า SV ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะคะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ ให้ติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง ห้า แปด หนึ่ง หก เจ็ด หก ค่ะ หรือว่าใช้เบอร์นี้แอดไลน์ได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ สอง ห้า แปด หนึ่ง หก เจ็ด หก น้องแอนนะคะ สามเหลี่ยมออโต้นะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ไม่รู้นะคะว่าร้านตั้งอยู่ที่ไหนอยากเข้ามาดูรถนะคะ ร้านนะคะอยู่ที่สามเหลี่ยมออโต้ขอนแก่น เส้นถนนมาริวันนะคะ ทางไปชุมแพเนาะแต่ร้านจะอยู่ติดกับสี่แยกเลยนะคะอ่าเลือกคุณภาพ เลือกความคุ้มค่า เลือกสามเหลี่ยมออโต้ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆจากบริษัทสามเหลี่ยมออโต้ที่ช่อง YouTube SLM Auto สามเหลี่ยมออโต้ขอนแก่น แล้วอย่าลืมเข้าไปกดถูกใจ Fanpage Facebook สามเหลี่ยมออโต้ขอนแก่นเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารและโปรโมชั่นต่างๆจากบริษัทสามเหลี่ยมออโต้